นอนอีกแล้วเด็กๆไม่นอน
ไม่นอน ไม่นอน
ทำไมไม่นอน จะนอนตอนไหน เปลี่ยนเวลานอนโอเค
ไม่นอน
หนึ่งสองโจ้ เอ้ย เริ่มแล้วค่ะเริ่มตัวเตี้ยตัวเตี้ยแล้วค่ะขาเริ่มอ่อนแล้วค่ะตอนนี้จอมยุทธค่อย อ้าวตอนนี้กำลังขึ้นไปไม่ไหวแล้วตอนนี้ ตอนนี้เริ่มไม่มีแรงแล้วค่ะตอนนี้เริ่มล้มแล้วค่ะหนึ่งยกหนึ่งยกสองไปแล้วเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย อ่าไหวไหมไหวไหมจอมยุทธขึ้นไหวไหม อ่า จอมยุทธจอมยุทธไหวไหมจอมยุทธเอ้ย อ่า สอง
จิ้ม
อะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยจอมยุทธง่วงแล้วเหรอ จอมยุทธง่วงแล้วเหรอคะ โอ้ อ้าวกูกัดมัน โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยจะไม่ได้ดันเหรอโอ้ยโอ้ย ตายตายตาย เหลือแค่ไก่ อืม บีช่วยหน่อย อ่า เอาเข้ามาเข้าเลย ฮะฮะ เอาจับมาโอ้ โอ้ย เอาลงไข่ดิลงไข่ไป ไปเลย เอา ช่วยเออเห็น เหมือนเหมือนเขามีเส้น เขามีเส้นอย่าง เวลาเขา ห่างที่บริเบิ้งกันเลย แล้วก็จะทำเหมือนกัน โอเคโอเค ขาใครขายายเหรอ ขายาย ขายาย โอ้ อุ้ยอะไรแวบแวบ แวบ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 บ้านไหนส่งไฟแวบแวบบ้านไหนส่งไฟแวบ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  ไปแล้ว รถไปแล้ว ไผไผไผ ไผอยู่ในนั้น โอ้ยเก่งจังเลยเอ้ยพี่พลอยเล่นเล่นของเรามาเก็บไปของเก่าโอ้ยตบมือตบมือให้ตัวเองด้วยอุ้ยไผ่ ฮึดมาไปยายทำให้ นะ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 อยู่ในนั้นนะหนึ่งสอง อ้าย เออ เออไม่ไหวแล้วยาย มามาเออพูดดังๆพูดดังๆ
คราวนี้หม่ำเลยนะ
เออ
คราวนี้หม่ำเลย
พูดดังๆพูดดังๆ
หม่ำแล้วไม่ได้หม่ำเลย
เออ เออเออ พูดดังๆพูดดังๆ มามามพูดก่อนลูก มามาม เออโอเค อ้าวเพชรพลอยชัดอยู่แล้วแต่ว่าน้องเพชรน่ะหัดให้พูดวันนี้แหละ
จ้าจ้าก่อนจ้าก่อน จ้าก่อนจ้า
เออโอเค เก่งเก่งเห็นไหมหัดหัดได้แล้ววันนี้
เอานอนทีนี้นอน
มาเลยมา มานอนมานอนคนละคนแล้วมา เอ้า <laughs> คนนี้มาแต่ถึงไอ้ว่าเห็น
เนาะ
วันนี้นอนแล้วนะ วันนี้นอนแล้วนะ
โอ้ย
น้องเพชรจะนอนแล้วนะ น้องเพชรจะนอนน้องพลอยก็จะนอนแล้วนะโอ้ยนมมากินนอนกินเองเลยพี่น้อง โอ้ยโอ้ยนะเอิญยายเออเอิญยายเอิญยายโอเค โอ้ให้ยายนอนด้วยใช่ไหม ยายนอนด้วยใช่ไหมโอ้เออโอ้ย ผมพาก่อนนะ